ฉบับปัจจุบันเนี่ยหนึ่งคนตกงานสองนอกระบบเนี่ย คนสองกลุ่มนี้นี่ มีหลักประกันกับชีวิตขนาดไหน
คนสองกลุ่
สภาพปัจจุบัน
มเนี่ยล้านกว่านะอยู่ในประกันสังคมตอนนี้นะล้านกว่าคน
ทั้ง ตกงานกับนอกระบบเนี่ย
ล้านกว่าคน
อ้าวล้านกว่าคนเนี่ยเขาก็มีความคาดหวังกับชีวิตมันมีหลักประกันในการคาดหวังกับชีวิตเขาอย่างไรขนาดไหน
อย่างดิฉันเองเนี่ยเป็นผู้ประกันตนมาตรา39ก็ถามว่าทำไมยังประกันตนต่ออยู่หนึ่งเนี่ย
หรือไปลอยๆ นั่นคือเกษียณ
มีความเชื่อในระบบ เกื้อกูลกันเนี่ยเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขเราไม่เจ็บไข้ได้ป่วยเราก็เหมือนกับว่าเราส่งเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยเพื่อไปช่วยเพื่อน นะคะไปช่วยเพื่อนในขณะเดียวกันเนี่ยเรายามที่เรา ไม่มีงานทำเนี่ยเราก็คาดหวังว่า เงินกองทุนชราภาพเนี่ยมันอาจจะจุนเจือให้เราไม่ต้องไปขอลูกหลานน่ะ ใช่ไหมคะเดือนหนึ่ง 2-3 พันเนี่ยมันก็พอกล้อมแกล้มน่ะมันอาจจะไม่พอแต่ว่าคิดว่ากองทุนประกันสังคมเนี่ยมันก็คงจะพัฒนาไปเรื่อยๆ
หรือ ซึ่งก็ไม่ต้องเป็นต้องไปต่อสู้ดิ้นรนเพื่อนอนอยู่ใต้สังกะสีผุๆแล้วก็เป็นรายการออกมา
ใช่ค่ะไปเก็บขยะอะไร
ที่เป็นข่าวออกมาแล้วคน
นะ ใช่ใช่ใช่
<laughs> บริจาคอะไรประมาณนั้นใช่ไหม
ใช่คุณสรยุทธ์ต้องไปถ่ายทำอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ต้องน่ะเพราะทุกคนมีสวัสดิการ
แต่ตอนนี้ก็คือมันมองไม่เห็นอนาคตถูกไหม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าหัวก็ไม่รู้ว่าจะไปทางไหน ลักษณะที่ว่าลักษณะการที่ไม่โปร่งใสก็คือว่า สิทธิ์การเกิดสิทธิ์การ เรื่องชราภาพสำหรับนอกระบบตอนนี้อยู่ที่ไหน
ชราภาพเนี่ยของมาตรา39มี นะคะมาตรา40นี่มันก็จะมีสองประเภท
ถ้า40ล่ะ
ถ้า
สมมติว่าผมเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวสมมติว่าวันหนึ่งผมชราภาพ แล้วใครจะดูแลผม
เขามีสองช้อยให้เลือกประกันตนมาตรา40ถ้าส่ง100เนี่ยรู้สึกว่าชราภาพไม่มี
ไม่มี
ถ้า150เนี่ยมี
จะมีชราภาพ
เดือน ละจ่ายสมทบ
อ๋อยังมีงั้นอีก
มีสองขยักนี้ด้วยนะเป็นผู้ประกันตนสมัครใจแต่ในอนาคตเนี่ย อันเนี้ยมันต้องแก้ค่อยๆ
เห็นว่าจะปัดเข้าไปอยู่ในกองทุนชราภาพหน่อยหรือยังไง
ค่อยๆเขาเรียกว่า ผู้ประกันตนมาตรา40เนี่ยอันนี้เริ่มต้นในอนาคตเนี่ยคิดว่ามันจะต้องขยายสวัสดิการขยายการมีส่วนร่วมของภาครัฐเขาไม่มีนายจ้างนะคะเมื่อไม่มีนายจ้างเนี่ยรัฐต้องเป็นเจ้าภาพในการเป็นหุ้นส่วนอะ
ครับ ส่ง อ๋อ
ให้เขาออมรัฐก็ให้เขาออม100 บาทรัฐก็อาจจะ100 บาทด้วย
เอาไปง่ายว่าคือคนทำนาเนี่ยอยากจะประกันตัวเนี่ย
คนทำนาเนี่ยรายได้ไม่แน่นอน
อืม
รายได้ตามฤดูกาล
อืม
คนที่ทำไร่อ้อยคนที่เป็นนักเรียนนักศึกษาอะไรก็ตามเนี่ย
อืม
เพราะนั้นโอกาสออมนะให้เหมือนพนักงานในระบบมันเป็นไปได้ยาก
อืม
ทีนี้การจ่ายสมทบของเขาเนี่ยมันก็ต้องดูความต่อเนื่องของรายได้เขาแต่รัฐเนี่ยอาจจะต้องเป็นหุ้นส่วนในการที่จะต้องสร้าง
อืมอืม
หลักฐานความมั่นคงให้กับพี่น้องประชาชนน่ะ
อืม
ลงทุนเก็บเงินเขา100รัฐก็อาจจะออกตังค์ให้เขา100มาตีตั๋วเด็กแบบผู้ประกันตนมาตรา33ไม่ได้
อืม
มาตรา33เนี่ยรัฐบาลตีตั๋วเด็กนะ
ครับ
ตีตั๋วเด็กแล้วแต่อยากจะเป็นใหญ่อยากเป็นประธานบอร์ด
อยากตัดริบบิ้นเอง จ่ายตังค์น้อยๆอยากตัดริบบิ้นเอ้า
จ่ายตังค์น้อย
สุดท้ายก็คือเราในส่วนของผู้ ในส่วนของพี่ทั้งสองก็คือคนที่เป็นองค์กรในเรื่องของทำเรื่องแรงงานมาตลอดเป็นตัวแทนของกลุ่มอาชีพเนี่ย เราคาดหวังหรือว่าเราประเมินว่าคนในกลุ่มผู้ใช้แรงงานของเราเนี่ยหรือองค์กรแรงงานของเราเนี่ยได้มีส่วนและเข้าใจกับเนื้อหาสาระที่เราเสนอเข้าไปในสภาในขนาดไหน
คือตอนนี้ถ้าเรามาพูดจริงๆเนื้อหาของเราเนี่ยที่เราจะให้ทุกคนได้เข้าใจเนี่ยอย่างน้อย
อืม
เพราะว่า ก็จะรู้เฉพาะในส่วนของทางพวกแกนนำหรือว่าคนที่ศึกษาหรือว่าสนใจด้านนี้
อืม
แต่ถ้าว่าพี่น้องของเราที่อยู่ในส่วนของภาคปฏิบัติจริงๆไม่มีเวลาในเรื่องของการจะมาศึกษาความรู้ในเรื่องของกฎหมายหรอกเพราะฉะนั้นเราก็คงจะต้องมีการไปขยายแล้วก็ไปชี้แจงไปอบรม
อืม อืม
นะ
อืมอืม
ให้มันมากขึ้น
แต่
แต่ในช่วงของการที่เราจะไปทำต้องทำ
อืมนั่นคือกระบวนการต่อไป
นะ ครับ
แต่ว่าเท่าที่ดูก็คือว่าเราข้ามสิ่งที่เราอยู่อย่างพี่ชาลีก็เคยอยู่ในองค์กร
ใช่ค่ะ
ครับ
พี่อรุณีก็เคยอยู่ในองค์กร
ครับ
แต่วันหนึ่งเรามาคิดเรื่องคนอื่นที่อยู่นอกระบบ รู้สึกจะให้น้ำหนักมากมากเกินมาก เราคิดอะไรอยู่
เราเห็นคนในสังคมไทยเนี่ยนะคะมีความรู้สึกว่ามันเรื่องสวัสดิการสังคมเราเนี่ยน้อย
อืม
แล้วคนแก่ก็ยังลำบากอ่ะ เห็นคนแก่เมืองไทยเนี่ยยังลำบากนะคะบางคนออกจากงานและอายุ60ก็ยังมาทอดกล้วยแขกขายมาแค่ขนมครกขายเพราะว่าพอเขาไม่มีรายได้เนี่ยเขาไม่มีสวัสดิการอะไรที่จะทำให้เขาพออยู่สบายหน่อยอ่ะ
อืมอืม
และลูกหลานสมัยใหม่เนี่ยก็
อืม
ค่อนข้างไม่มีสตางค์เหลือในการที่จะไปจุนเจือคุณพ่อคุณแม่
ก็มันดิ้นรนเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
ซ้ำรอยเดิมอยู่นั่นแหละ
ใช่ค่ะก็มีความรู้สึกว่า
อืม
สังคมไทยเนี่ยมันน่าจะมีประกันสังคมเมื่อ100 ปีที่แล้ว
อืมอืม
มีเมื่อปี2533เนี่ยเหมือนช้าไป
มีนักการเมืองเคยเรียกไปคุยไหม
ใครนะคะ
นักการเมืองสสรัฐมนตรี ทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเคยได้ไปคุยเรื่องนี้ไหมว่าจะทำยังไงร่างพรบฉบับนี้มันจะเข้ายังไงอะไรยังไงเคยมี
มีแต่เราไปคุยกับเขา
อ้าว
เราก็ไปคุยกับเขาคือไปดักกันอะ จะไปพบผ่านประธานวิทย์ไปพบ
มีแต่เราตื้อเขาอันเถอะ
ตื้อเขาไปสวัสดีเขามือไม้อ่อนอยู่อย่างเงี้ย
ต้องไปดักรอดูหมาย
ต้องไปดักรอนัดหมายอโหลแล้วอโหลอีก
อืม
เราก็มีความรู้สึกว่าเบื่อนักการเมืองเต้นทน แล้วก็มีความ
ทำไมเกิดมาต้องง้อคนขนาดนี้
ต้องงอแล้วก็แลดูเวลาคุยกับเขาเนี่ยเขาก็ให้ความสำคัญค่อนข้างไม่มาก
อืม
เราก็มีความรู้สึกว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยต้องติดตามผู้แทนของท่านเหมือนกันนะ ถ้าผู้แทนของท่าน ไม่ใส่ใจกฎหมายกฎเกณฑ์หรือไปสร้างสวัสดิการสังคมเหมือนที่เราอาสาสู้อยู่กับให้ท่านเนี่ย คนเหล่านี้เนี่ยต่อไปก็อย่าไปเลือกมันก็ดีเหมือนกันนะ
สมมติว่าจัดเวทีใหญ่ดีเบตกันเลยว่าถ่ายทอดสดไปเลยให้คนดูทั่วประเทศว่าอันเก่าอันใหม่ดียังไงพี่วนีกับพี่ชาลีกล้าไหม
กล้า
ผมยินดีเลย
ยินดี
เอาสนามหลวงเลยไหม
นักการเมืองไหมนักการเมืองมาพูดให้ฟังเขา
ได้
เออ
เข้าใจไหมไม่แน่ใจว่านักการเมืองจะเข้าใจไหม
คือวันนี้ถ้าเรามาพูดอย่างว่าถ้าจะมาดีเบตกันเนี่ยนักการเมืองมันกล้ากับเราหรอก
ไม่กล้า
เพราะว่าเขาไม่มีความรู้ด้านนี้ คือนักการเมืองอย่าคิดว่าเขารู้ทุกเรื่องไม่มีทาง
อืม
วันนี้พอเราเข้าไปพูดเนี่ยเขายังไม่เข้าใจเลยว่าคือประกันสังคมที่เราจะเปลี่ยนเนี่ยมันคืออะไรยังไงกฎหมายทุกฉบับเข้าไปเฮ้ยทำไมจะเป็นอย่างนี้เพราะเข้ามาเฉพาะทางของเขาเหมือนกัน
ก็ต้องบอกคาถา
ครับ
ที่ใช้ตลอดคือขอดูรายละเอียดก่อนนะ
ครับนะลักษณะเป็นแบบนั้นเพราะ
แต่ดูมานานแล้วนี่ตั้งแต่เดือนธันวาคมใช่ไหม
โอ้แล้วถามว่าเขาสนใจไหม
ธันวาปี 54ใช่ไหมพี่ดูนี่
เพราะว่าอันไหนก็แล้วแต่ที่เขาทำแล้วเนี่ยถ้าบอกเขาไม่ได้ผลประโยชน์เขาไม่ทำหรอกครับ
บางที นัก
แล้วยังจะไปตัดผลประโยชน์เขาอีก
ถูก
ในส่วนของบอร์ด
ครับ
เป็นองค์กรอิสระเขาก็ไม่สามารถที่ไปยุ่งได้
ครับ
ไปล้วงลูกไม่ได้
โอ้
ก็เป็นพี่เลี้ยงเฉยๆก็พออย่าไปล้วงลูกมาก
ถึงว่ามันช้าจัง
นะเราก็พยายามบอกให้ท่านนักคือมันต้องคิดใหม่อะนักการเมืองก็อย่าไปคิดแบบโบราณโบราณ ก็คือว่าจริงๆแล้วว่าทำไมเราถึงมีองค์กรอิสระขึ้นมาเยอะ
อืม
เพราะว่าระบบเก่าๆเนี่ยมันใช้ไม่ work ใช่ไหม
จริงๆแล้วไม่ได้ระแวงแต่มันตรวจสอบยาก
ไม่ได้ระแวง มันตรวจสอบยากมันเข้าถึงลำบาก
อืม อ่า
ขั้นตอนเยอะ
คือเรื่องแบบนี้บางทีแล้วเงินของเราแท้ๆแต่ธรรมดาพอเราจะเข้าไปขออะไรสักอย่างเหมือนกับว่าเราต้องไปเหมือนคนขอทานนะ
อืม
อืม
ต้องไปยกมือไหว้มาอะไรขอหน่อยเถอะอย่างงู้อย่างเงินของเราเก็บของเราไปทุกเดือนนะ
อืม
แล้วคนที่เข้ามาบริหารจัดการมันจ่ายเงินที่ไหน
อืม
อืมอืมอืม
แล้วอย่างเงี้ยคิดว่ามันยุติธรรมหรือเปล่าอ่ะ
อืม
คนเป็นประธานบอร์ดคนเป็นเลขาธิการประกันสังคมไม่ใช่ผู้ประกันตนอะ
อืม
และคนที่ทำดูแลสำนักงานประกันสังคมคิดเงินนู่นเงินนี่นะไม่ใช่ผู้ประกันตนอะ
เขาอยู่กบขนั่น
ใช่
อยู่ข้าราชการ
แล้วจะเข้าใจเราลึกซึ้งเข้าใจไหมมีความสัมผัสวิถีชีวิตคนงานมากน้อยแค่ไหนบางทีคนงานไปใช้บริการก็มีความรู้สึกแบบ
อืม อืม
ป้าป้านี่ยุ่งจังเลย
อืม
ไม่ยิ้มหน้างอคอหักเป็นปลาทูแม่กลอง
มาอีกแล้ว สักพักหนึ่งมาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
เออรัฐมนตรีหลังออกด้านหลังนะอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละ
เออก็ยุ่งยาก
นั่นที่เขาเป็นข้อสังเกตนะผมคิดว่าอันไหนก็แล้วแต่ที่มันเป็น สิ่งที่เขายังไม่ถูกใจเขายังไม่คิดอยากจะทำเนี่ยเขาก็จะดึงประวิงเวลาไป
อืม
เขาก็จะโยนไปว่าอ้าวเดี๋ยวนี้ต้องเข้าครม.ก่อนใครรอไว้ไอ้กฎหมายประกบก่อนนะพอได้ประกฎหมายประกบมาเสร็จก็ตรวจสอบครม.เสร็จก็โยนเข้าไปกฤษฎีกา
อืม
กฤษฎีกาไม่รู้ว่ามันจะเสร็จเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ว่ามันก็ตีถ่วงไปเรื่อย เพราะมันถือว่ามันไม่อยากทำ
กระบวนการช้า
อืม
แต่ถ้าอันไหนที่เขาอยากทำเนี่ยกฤษฎีกาแค่2 วันมันก็ออกมาแล้ว
อืมอืมอืมอ่ะ
เห็นไหม
รายการนี้ฝากรายการนี้เผื่อมี นักการเมืองเขาดูแล้วคนเป็นรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานหรือกระทรวงแรงงานข้าราชการใหญ่ๆคนใหญ่ๆกระทรวงแรงงานดูเนี่ย
ไม่ได้ดูสดก็ดูย้อนหลังทางเว็บไซต์ได้
ใช่ค่ะก็
rawangpai
ขอความกรุณาหน่อยก็แล้วกัน <laughs> ถ้าจะผลักดันหยิบกฎหมายภาคประชาชนโดยเฉพาะกฎหมายประกันสังคมที่คนงานเขาคาดหวัง
อืม
แล้วก็แกนนำทั้งหลายและผู้นำรุ่นเกษียณทั้งหลายเนี่ย
คือยังไงขอให้อ่านก่อน
ให้อ่านก่อนแล้วช่วยกันหน่อยแล้วก็ให้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันมีผลในทางเนี่ยโดยเฉพาะการเข้าชื่อเนี่ย
อืม
ให้หยิบขึ้นมาเป็นตัวอย่างว่าโอ้ยมาตรานี้มันใช้ได้นะกฎหมายรัฐธรรมนูญไม่งั้นนี่เรามีความสุขคุณแก้รัฐธรรมนูญคุณแก้ทำไมเพราะเรามีความรู้สึกฉบับเก่าฉบับใหม่มันใช้ไม่ได้อะฉบับพวกเราอะ
เพราะจริงๆดูแล้วมันก็กินไม่ได้
กินไม่ได้
ไอ้ตัวนี้กินได้
<laughs> ใช่
เวลาเราก็หมดนะครับวันนี้เราก็มาคุยกันเรื่องของความเป็นไปได้ในเรื่องของการผลักดันร่างกฎหมายประกันสังคมฉบับที่ประชาชนเขายื่นไปตั้งแต่เดือนธันวาคมปี54แต่ก็ค้างมาเลยนะฮะก็ ต้องดูกันต่อไปนะครับว่าในส่วนของภาคการเมือง จะ จริงใจในการนำเรื่องนี้เข้าไปยังไงวันนี้เรามานั่งคุยกันในวันแรงงานแห่งชาติวันกรรมกรนะฮะ
ครับ
กับ คุณชาลีลอยสูงประธานคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยคุณอรุณีศรีโตประธานเครือข่ายแรงงานนอกระบบซึ่งเป็นองค์กร
ครับ
ที่ จิตอาสาในเรื่องของการทำงานเพื่อพี่น้องกรรมกรทั้งในระบบและนอกระบบวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ แล้วก็ลาไปเลยนะครับสวัสดีครับ